นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงการเดินทางลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม เพื่อรับฟังปัญหาเป็นครั้งสุดท้าย พบตัวแทนฝ่ายปกครองให้พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในลักษณะการล้อมวงพูดคุย ในส่วนผู้ปฏิบัติงานจะมีการปรับเปลี่ยนตัวบุคคลหรือไม่นั้น นายภูมิธรรม กล่าวว่าหากเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ต้องเลือกคนที่เหมาะสม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่สี่เพียงแต่ต้องจัดรูปแบบใหม่ ที่ผ่านมาได้มีการพูดคุยกับแม่ทัพภาคที่สี่เป็นการส่วนตัวแล้ว รวมถึงผู้บัญชาการทหารบกคิดว่าเห็นภาพรวมทั้งหมดพอสมควร นายวันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีที่มีผู้มายื่นร้องขอให้ประธานรัฐสภาส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้สมาชิกวุฒิสภาหยุดปฏิบัติหน้าที่ จากกรณีการตรวจสอบคดีฮั้วเลือกสวนั้นความจริงแล้ว การยื่นขอให้สวหยุดปฏิบัติหน้าที่ ควรจะยื่นไปที่ประธานวุฒิสภามากกว่า แต่เมื่อมีการยื่นมาแล้วก็คงต้องให้ฝ่ายที่ปรึกษาด้านกฎหมายพิจารณาในเนื้อหาสาระว่าเข้าข่ายที่ประธานรัฐสภาจะดำเนินการศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่